สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะมารีวิวบุฟเฟ่ต์เกาหลีกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ซึ่งร้านนี้นะคะมีบาร์อาหารให้เลือกตักเยอะมากๆ และเมื่อก่อนนะคะ ร้านนี้สามารถนั่งทานได้แค่ 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ตอนนี้เขาปรับใหม่เป็นแบบไม่จำกัดเวลาแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่มเมนูใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะมีชื่อว่า NeNe Korean BBQ ตอนนี้มีทั้งหมด 2 สาขา วันนี้แพรมาที่สาขาพระราม 4 ตั้งอยู่ที่สวนเพลินมาร์เก็ตชั้น 2 ตรงข้ามกับตึกมารีนนท์หรือตึกช่อง 3 เลย ส่วนอีกสาขานะคะ ตั้งอยู่ที่พระราม 9 ค่ะ ส่วนที่จอดนะคะ สามารถจอดในสวนเพลินมาร์เก็ตได้เลยค่ะ พอมาถึงก็ขึ้นบันไดเลื่อน เดินตรงมานะคะ ทางด้านขวามือก็จะเจอร้านแล้วค่ะ ซึ่งราคาของบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ จะอยู่ที่คนละ 199 บาทค่ะ เป็นพวกอาหารเกาหลี แต่ถ้าจะกินปิ้งย่างหมูกับไก่จะคนละ 299 บาท แต่วันนี้แพรจัดเป็นราคา 499 บาท จะได้ทานทั้งหมูไก่เนื้อแล้วก็ซีฟู้ดเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นบาร์อาหารในบุฟเฟ่ต์มีอาหารให้เลือกตักเยอะมากค่ะ สามารถหยิบจานแล้วก็ที่คีบมาคีบตักเองได้เลยนะคะ ซึ่งตัวแรกที่แพรตักก็จะเป็นพวกหมู 3 ชั้น หมู 3 ชั้นแล่มาหนากำลังดีเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นสันคอหมูชิ้นหนาๆเลยค่ะทุกคน ส่วนนี้นะคะเป็นหมู 3 ชั้นบ้างลายรังผึ้งนะคะ และที่เนี่ยก็จะมีพวกหมูหมักซอสด้วย มีทั้งแบบหมักซอสที่เป็นซีอิ๊วนะคะ และก็พวกซอสเผ็ด ซอสเผ็ดก็จะมีพวกหมู 3 ชั้นหมัก แล้วก็พวกไก่หมักด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นหมู 3 ชั้นสไลด์กับหมูสันคอหมูสไลด์แล้วก็มีพวกไส้หมูด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบกินหมูย่างแบบบางๆกรอบๆพวก 3 ชั้นย่างกรอบๆนะคะแนะนำให้คีบตัวนี้ไปเยอะๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูออกใหม่แพรเพิ่งเคยได้ทานค่ะ เป็นเมนูไส้หมูไส้ใหญ่ๆนะคะ มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็หมักซอสโคชูจัง แล้วพอคีบเนื้อเสร็จนะคะ แล้วก็มาดูโซนผักสดกับเครื่องเคียงกันบ้าง ซึ่งผักสดที่ให้กินแก้มกับปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีผักคอสแบบสดๆกรอบๆแล้วก็จะมีใบงาสดค่ะ จากนั้นเราก็คีบกระเทียมกับคีบพริกเอาไว้นะคะ หลังจากที่ตักผักเสร็จนะคะ เราก็มาคีบกิมจิกันบ้าง กิมจิที่ร้านนะคะ มีทั้งกิมจิผักกาด กิมจิแตงกวา กิมจิมะละกอ ส่วนผักดองก็มีหลายอย่างค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นพวกขวดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ร้านนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็มีซอสซัมจังที่เป็นซอสเต้าเจี้ยวแบบเกาหลีนะคะ ส่วนพริกกระเทียมก็สามารถปรุงเพิ่มเองได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วที่ร้านนะคะมีเกลือพริกไทยกับน้ำมันงาเอาไว้กินคู่กับหมู 3 ชั้นด้วย พอตักเสร็จนะคะ ก็คือหลากหลายสุดๆเลยค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะเราก็มาดูเมนูของทานเล่นกันบ้าง ที่ร้านนะคะก็จะมีไก่ให้เลือกหลายอย่าง มีทั้งไก่ทอดซอสเกาหลี ไก่ทอดซอสครีมหอมๆ และตอนนี้เขามีไก่เทริยากิด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นหมึกทอดซอสกล้วย burn คาราเมล cinnamon ข้าวโพดย่างเนย แล้วก็พวกเกี๊ยวต่างๆ ซึ่งทุกอย่างนะคะสามารถตักทานได้ไม่อั้นเลย และพวกแพนเค้กเกาหลีก็มีนะคะ มีทั้งแฮมุนพาจอนนะคะ กิมจิจอน สามารถตักแล้วก็ราดน้ำจิ้มแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูใหม่เหมือนกันเล้งซอสเผ็ด ซึ่งเล้งนะคะชิ้นใหญ่มาก และที่เล้งนะคะมีเนื้อติดมาค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน ไม่ได้มาแค่กระดูกนะคะ แนะนำให้ยกขึ้นมาแทะแบบนี้ได้เลย ตัวเล้งต้มมาเปื่อยกำลังดี ตัวซอสเผ็ดรสชาติเข้มข้นดีค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นเมนูเกาหลีในบาร์บุฟเฟ่นะคะ ทุกอย่างก็คือกินได้ไม่อั้นทั้งหมดเลยค่ะทุกคน มีทั้งผัดจับแชนะคะ หมูผัดซอสโคชูจัง หมูบูโกกิ รวมทั้งต็อกบกกีนะคะ อันนี้ก็คือหยิบจานมาตักรวมๆกันแบบนี้ได้เลยค่ะ อาหารมีให้เลือกหลากหลายมาก และทุกอย่างนะคะก็คืออุ่นร้อนไว้ตลอดทุกคนไม่เย็นชืดค่ะ มาดูที่ซุปในบุฟเฟ่กันบ้างนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 2 ซุปค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นซุปกิมจิ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะใส่หมู 3 ชั้นมาด้วย เวลากินนะคะแพรจะจัดโอเด้งเสียบไม้มากินคู่กันแบบนี้ ซึ่งโอเด้งเขานะคะจะเป็นแบบลูกชิ้นปลานุ่มๆหนึบๆนะคะ เอามากินคู่กับซุปกิมจิคือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นซุปสาหร่าย ให้สาหร่ายมาแบบจุกมาก และที่สำคัญคือตักกินได้แบบไม่จำกัดเลย ซึ่งแพรชอบกินสาหร่ายมาก ซุปนี้อร่อยจริงๆค่ะ ตอนกินเข้าไปนะคะ สาหร่ายคือนุ่มมาก เคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ยิ่งซดตอนร้อนๆยิ่งดีเลยนะคะ และที่บาร์นะคะจะมีตู้อยู่ตู้หนึ่งค่ะ ในตู้นะคะ ก็จะมีทั้งพวกข้าวสวย ข้าวผัดกระเทียม และพวกข้าวผัดกิมจิ ใส่มาเป็นกล่องๆแบบนี้นะคะ ตัวข้าวมาแบบร้อนๆเลย และพวกสลัดก็มีนะคะ อย่างสลัดผลไม้ก็คือผลไม้มาแบบแน่นๆ ซึ่งราคาของบุฟเฟ่ต์นะคะ จะยังไม่รวมเครื่องดื่ม refill นะคะ จ่ายเพิ่มคนละ 50 บาท มีทั้งน้ำสมุนไพรกับน้ำอัดลม ส่วนน้ำแข็งนะคะ จะได้มาเป็น unit ก้อนใหญ่แบบนี้เลยค่ะ น้ำอัดลมสามารถเปิดฝาขวดแล้วเทเองได้เลยนะคะ และในบุฟเฟ่ต์นะคะ มีชาหอมข้าวคั่วด้วยค่ะ สามารถกดจากในตู้ได้เลยรวมทั้งน้ำเปล่าด้วยนะคะ แล้ววันนี้แพรกินราคา 499 พวกเมนูเนื้อกับทะเลต้องกดสั่งจากพนักงานเพิ่มค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกเมนูอาหารจานร้อนเขาจะทำให้ใหม่จานต่อจานเลย ซึ่งจานแรกที่แพรสั่งมานะคะ เป็นบะหมี่ซอสดำหรือจาจังเมียนนะคะ ตัวนี้ซอสเข้มข้นมาก เส้นเหนียวนุ่ม ถ้วยหนึ่งให้มาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟ ตัวนี้ก็คือสามารถสั่งได้ไม่อั้นเช่นกันนะคะ ไข่ตุ๋นเนื้อเด้งมาก แต่ตอนทานระวังร้อนนิดนึงนะคะ แนะนำให้เป่าก่อน ตัวไข่ตุ๋นไม่ค่อยเค็มดีค่ะ และชามต่อมานะคะ เป็นบะหมี่แห้งซอสเผ็ด ตัวนี้นะคะ ตัวเส้นเขาจะเป็นแบบริ้วๆเล็กๆค่ะคลุกซอสเผ็ดมาแบบทั่วถึงดีนะคะ ตัวเส้นนุ่มใช้ได้เลย และชามต่อมานะคะ เป็นตัว corn cheese หรือข้าวโพดอบชีสค่ะ ซึ่งที่ร้านเขาจะใส่พริกหวานมาด้วยนะคะทำให้ได้กลิ่นที่มันไม่เหมือนกับร้านอื่นดีค่ะ และพอกินด้วยกันนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นของพริกหวานนี่แหละจะช่วยตัดเลี่ยนให้กับ corn cheese ได้ดีเลยทำให้กินแล้วรู้สึกเจริญอาหารขึ้นนะคะ ส่วนชามนี้เป็นเมนูบีบิมบับหรือข้าวยำเกาหลี ที่ร้านนะคะจะมีซอสมาให้ราดเองแบบนี้ พอราดเสร็จนะคะเราก็คลุกให้เข้ากัน ตัวไข่คือมาแบบเยิ้มๆเลยค่ะทุกคน และที่ร้านนะคะมีเมนูมาม่าเกาหลีหรือรามยอนมาให้ด้วยนะคะ ที่ร้านต้มไม้พร้อมทานเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มดีน้ำซุปก็คือรสชาติปานกลางแบบทั่วไปค่ะ และราคา 499 นะคะ จะได้ทานกุ้งดองด้วย ซึ่งกุ้งดองนะคะ แพรก็เอามาห่อกับผักแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินคู่กัน และในระหว่างที่รอเตาจากพนักงานมาเสิร์ฟนะคะ เราก็จัดของทานเล่นก่อนค่ะ ซึ่งของทานเล่นก็คือมีให้เลือกหลากหลาย อย่างพวกไก่ทอดซอสหัวหอมก็คือซอสรสชาติเข้มข้นกินแล้วไม่เลี่ยนค่ะ ตัวแป้งยังมีความกรอบอยู่นิดๆนะคะ และจากนั้นนะคะเตาก็มาเสิร์ฟเตาของที่ร้านนะคะจะเป็นเตาถ่านมาพร้อมกับตะแกรงและเวลาย่างนะคะแพรแนะนำให้ย่างหมูแบบธรรมดาก่อนอย่าเพิ่งเอาพวกหมูหมักซอสลงมาย่างมันจะทำให้ตะแกรงเราไม่ไหม้ไวค่ะส่วนที่คีบนะคะที่ร้านเขาก็จะมีให้หลายอันมาพร้อมกับกรรไกรซึ่งกรรไกรของเขานะคะคมดีมากทุกคนสามารถตัดหมูชิ้นหนาๆแบบนี้ได้สบายเลยค่ะและหลังจากที่ย่างหมูจนสุกเสร็จแล้วนะคะพลิกกลับไปมาจนทั่วเราก็จะได้เป็นหมูสามชั้นย่างชิ้นหนาๆแบบนี้นี่ก็รีบโกยใส่จานก่อนเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวทิ้งไว้ในเตานานนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วแห้งจนเกินไปซะก่อน ส่วนนี้นะคะจะเป็นไส้กรอกที่เราย่างไว้นะคะ ที่ร้านจะบั้งมาให้ตัวหนังมีความกรอบค่ะย่างแล้วไม่ระเบิดแน่นอนค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นไส้หมูที่แพรตักมาค่ะ วันนี้แพรตักมาทั้ง2แบบเลย แล้วก็เอามาย่างให้เขาพอเกรียมๆนะคะ ตัวไส้หมูจะมีความฉ่ำแนะนำให้เอามากินคู่กับใบงาสดค่ะ เติมกิมจิราดซัมจังนิดนึงแค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะทุกคน และพอย่างไส้เสร็จนะคะ เราก็มาจัดพวกเนื้อหมักซอสกันบ้าง ซึ่งมีทั้งเนื้อหมูซี่โครงนะคะ หมักซอส กับพวก3ชั้นหมักโคชูจัง ซึ่งเตานี้นะคะ แพรจะเอากิมจิลงไปย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งตัวกิมจินะคะ พอย่างออกมาแล้วนะคะ จะยิ่งหอมแล้วก็อร่อยขึ้นค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดเนื้อเป็นชิ้นๆก่อนเลยค่ะ แล้วก็ย่างต่อจนสุก ซึ่งพวกเนื้อที่หมักซอสนะคะ ต้องคอยดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะดูว่าสุกได้ยาก ต้องใช้เวลาย่างนิดนึง แล้วตอนนี้นะคะก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ก็กินคู่กับกิมจิย่างตามด้วยข้าวผัดกระเทียมนะคะ แค่นี้ก็เด็ดแล้ว หรือจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซัมจังแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวน้ำจิ้มเขากลมกล่อมดีค่ะ มีความหวานเค็มเผ็ดกำลังดี และจากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนเตาค่ะ เสร็จแล้วก็ย่างริบอายสไลด์กับเสือร้องไห้สไลด์กันต่อนะคะ ตัวริบอายนะคะเขาแล่มาหนาประมาณเกือบเซนเลยค่ะทุกคน ย่างแค่พอสุก ส่วนนี้นะคะจะเป็นเสือร้องไห้ แล้วก็ย่างไม่ต้องสุกมากค่ะ แล้วก็มากินคู่กับน้ำจิ้มซัมจัง ซึ่งเนื้อเขาไม่จืดนะคะ ที่สำคัญไม่เหนียว เคี้ยวง่ายมากทุกคนไม่ต้องเคี้ยวนานเลยหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูที่ซีฟู้ดกันบ้าง เริ่มเอาหมึกสายลงไปย่างก่อนเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นกุ้งขาวในบุฟเฟ่ต์แล้วเขาก็จะมีพวกหอยเชลล์หอยแมลงภู่มาด้วย ซึ่งตัวหอยเชลล์กับหอยแมลงภู่นะคะ แพรแนะนำให้ราดซีฟู้ดลงไปตอนย่างนิดนึงค่ะ ตัวน้ำซอสนะคะจะซึมเข้าไปในเนื้อหอย ตอนย่างออกมาจะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยขึ้น ส่วนตัวกุ้งนะคะ ก็หัวมีความมันเยิ้มค่ะ พอย่างเสร็จนะคะ เราก็มาดูที่หมึกสายกันต่อ แพรจะเอาซอสซัมจังทาลงไปที่หมึกนิดนึงนะคะ รสชาติหมึกก็จะมีความเผ็ดมีมิติขึ้นมาค่ะ และอีกจุดที่แพรชอบนะคะ ก็สำหรับบุฟเฟ่ที่มีซีฟู้ดนะ ก็ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสชาติจัดๆ ซึ่งมันจะทำให้เรากินซีฟู้ดได้เยอะมากขึ้น กินเสร็จนะคะ ก็จัดท้ายกล้วยคาราเมลตามท้ายนะคะ หอมกลิ่น cinnamon มาก และในบุฟเฟ่นะคะเขามีบุฟเฟ่ขนมหวานด้วยเป็นไอศครีมกับผลไม้สด ซึ่งไอศครีมนะคะ เนื้อนิ่มตักง่าย สามารถตักกินได้ไม่อั้นเลยค่ะ ใครชอบบุฟเฟ่เกาหลีนะคะ ลองไปจัดกันดูนะคะ คุ้มจริงค่ะ